ศาสตร์นครปฐมนะครับ และอีกมากมายนะครับรวมถึงร้านเธอแสงนครนายกนะครับ ร้านไหนอยากเป็นส่วนหนึ่งกับทีมงานของเรานะครับติดต่อได้นะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับกับสติ๊กเกอร์ที่มอบให้ไปนะครับ อัปเดตข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับดีเจเต้นะครับ เจอกับผมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มในงานออนไลน์สดนะครับทางหน้าเว็บ ไปที่ประพลแล้ว เวลาให้พักไม่ยอมลงหรอก เดี๋ยวเวลากูให้เต้นยาวๆมึงบ่นแล้วกูจะ หมั่นเขี้ยวไว้เฮ้ย วันนี้มีหนึ่งเพลงมาขายนะครับ ไม่ได้ขายหรอกอยากให้ฟัง เพราะเจ้าของเพลงมันอยู่ที่นี่ด้วย น่ารักเชียร์ ข้างบนมีอยู่ข้างบนมีอยู่ เดี๋ยวเราสอนในกังนำกัน ถึงแม้หน้าตาดีเจติดลบนะครับแต่เราคบแล้วจะติดใจนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมดีเจกอบและทีมงานเอ็ดดี้ครบนครนายกครับ เป็นพี่น้องกับดีเจกล้วยไทยนะครับแม่เราชื่อกอไผ่นะครับ ออกมาพร้อมกัน